สวัสดีครับ พบกับผมเอกลิน Channel เช่นเคยครับ วันนี้วันที่ 17 เวลา 5:45 นะครับ วันนี้ที่วัดได้มีการเตรียมการทอดกฐิน ของวัดป่าเขาพุวนารามนะครับ ก็อย่างที่เกินไป ในคลิปที่ผ่านมาที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ วันนี้ ก็มีการเตรียมสถานที่ครับผม ก็สถานที่ ได้เตรียม ก่อนวันกฐินวันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูสถานที่เป็นยังไงนะครับ โอเคครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับก็มีเจ้าหน้าที่มาเตรียมของอยู่ครับแล้วก็ลองเครื่องเสียงนะฮะ
1 2 3 4
เพื่อนๆได้ยินแล้วใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่กำลังลองเครื่องเสียงครับผม
1 2 3 4
นี่ครับผม บรรยากาศเตรียมงาน ก่อนวันกฐินก็เป็นแบบนี้แหละครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนเตรียมงานช่วงเช้าฝนตกแรงมากครับผม ครับเดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้นะครับว่าจะมีคนเยอะแค่ไหน ครับผมอันนี้ก็บริเวณหน้าศาลาครับก็มีการ จัดเตรียมเก้าอี้ตามสถานที่นะครับผม หลวงน้าท่านก็กำลังเช็ดเก้าอี้นะครับ อันนี้ก็ส่วนของศาลานะครับวัดป่าเขาวนารามนะครับผม นี่ครับ ชื่อศาลาคุณแม่พทินรวมใจนะครับผม ภายในก็มีการเตรียมความพร้อมและเคลียร์พื้นที่ด้วยเหมือนกันครับเดี๋ยวไปดูข้างในกัน ครับ ศาลาก็โล่งนะฮะก็เตรียมศาลาให้โล่งไว้นะครับผมเพื่อต้อนรับงานกฐินนะครับ อันนี้ก็ อาสนะต้อนรับพระอาคันตุกะมาจากวัดอื่นนะครับผมก็ต้องมีการจัดใหม่ให้เรียบร้อยนะฮะ ก็พื้นก็ยังเตรียมให้เรียบร้อยเลยครับผม ฝาเช็ดถูเรียบร้อยนะฮะเตรียมต้อนรับงานกฐินวันที่18นะครับ ครับผมถึงแม้จะเตรียมสถานที่แล้วเพื่อรับงานกฐินแต่พระภิกษุท่านก็ยังไม่ลืมกิจวัตรประจำวันนะครับคือสวดมนต์ไหว้พระนะครับก็ยังสวดตามปกตินะครับ ท่านก็ยังสวดมนต์ทำวัดเย็นตามปกตินะฮะ อันนี้ก็ซุ้มกฐินของเจ้าภาพนะครับ มีกฐินมีผ้าไตรมีผ้าป่าเตรียมมาด้วยนะครับมีต้นผ้าป่านะขออภัยถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆก็เตรียมงานภายในวันที่18พรุ่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาดูกันนะใกล้ๆกันนิดนึง ชมกันเลยครับผมจะค่อยขยับกล้องให้นะ ฮัลโหลครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิป วิดีโอวัดป่าเขาพุวนาราม นะครับ เนื่องในวันกฐินอยู่นะครับผม
Okay.
ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่คลิปวิดีโอวันกฐินได้รับความเสียหายนะครับ ก็ ตั้งใจว่าจะถ่ายวิดีโอตอนที่เริ่มงานให้เห็นเยอะๆนะครับ แต่ปรากฏว่าวิดีโอได้รับความเสียหาย เพราะว่า อุปกรณ์เกิดค้างนะฮะ ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆได้ดูวิดีโอแบบไม่เต็มอิ่มก็ต้องขอโทษด้วยครับ ผมก็พยายามแล้วจริงๆนะที่จะกู้ไฟล์ถ่ายวิดีโอวัดป่าเขาพุวนารามวันกฐินนะครับวันที่ 18 มานะฮะ ก็กู้ได้เพียงบางส่วนนะครับผม กู้มาได้ไม่หมดต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผมพยายามเต็มที่แล้วนะฮะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วรับชมวิดีโอต่อกันเลยฮะเท่าที่เหลือนะครับ
คุณชุมชนิด จิตมันนะได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเมื่อท่านมาถึงแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญท่าน มายังหน้ากองอำนวยการแห่งนี้นะครับเพื่อมาต้อนรับทักทายกับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ที่จะมาร่วมกันทำบุญในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านประธานแล้วก็พนักงานถ้าท่านว่างก็มาจุดนี้ ได้นะ ครับสำหรับท่าน ที่จะ ถวายอาหารพระคุณเจ้าหรือจะ
ตามดูด้วยนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเคครับเพื่อนๆพิธี ทอดกฐินก็มาถึงพระอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ พระภิกษุท่านก็ มานั่งพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะเจ้าภาพก็กำลังจุดธูปเทียนนะครับ บูชาพระ เตรียมตัวกล่าวคำถวาย ผ้ากฐินนะครับส่วนผ้ากฐินก็วางให้เห็นแล้วนะผมซูมให้เพื่อนๆได้ดูครับผม ครับ เดี๋ยวไปถ่ายอีกมุมนึงนะฮะโอเคครับที่นั่งก็ล้นมาข้างนอกเลยครับผม ตอนนี้ก็กำลังบูชาพระขอศีลอยู่นะครับหลังจากขอศีลห้าพระศีลห้าเสร็จแล้ว ก็ จะทำการ กล่าวคำถวายพระไตร แล้วก็ผ้ากฐินนะครับคงอีกสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆ
คุณน้าคุณอาหน่อยนะผ้าไตรใครไม่มีผ้าไตรนะยกมือ
อันนี้ผมก็ ถวายผ้าไตรให้
นะ
คุณพี่โอนะถึงพระอุโบสถแล้วนะครับ
ทางนู้นยังไม่ได้นะยกมือรุ่น
ครอบครัว เนตรพิสารวณิชนะครับเอาทิศให้คุณแม่ประจิน
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เนตรวณิชนะครับผม
ไม่เป็นไรนะครับ
โอเคครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่าน กล่าวนะโมพร้อมๆกันสามจบนะ
โอเค
นะโม
ผมจะวางกล้องนะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังพันเต
อิมังมันเต
สัปปะริวาลัง
สะปะริวารัง
กะทินะ
กะทินะ
จีวระทุสัง
จีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน โอเคตอนนี้ยอดกฐินกำลังจะถวายครับผม
ครับ พุ่มพระป่าไม่มีพระไตรนะ เดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ไหม เรา เปลี่ยนพระไตรของวัดเนี่ยขอให้พี่น้องได้ทำบุญร่วมกัน พานไปไหนไม่รู้ พานขาว เดี๋ยว ส่งดอกไม้มาเลย
โอเคเพื่อนๆตอนนี้พระก็กำลังสวดมนต์ให้พรญาติโยมนะครับ ผมก็ขอยุติการถ่ายภายในลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม ครับ ขอจบคลิปแล้วกันนะครับ ผมคลิป วันกฐินวัดป่าเขาพุวนาราม วันที่ 18 เดือนตุลาปี 2563 ก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆที่อยากรู้ยอดกฐินนะครับรู้ยอดผ้าป่าอยากจะทราบว่าถวายได้เท่าไหร่อันนี้ผมต้องขออภัยนิดนึงก็ให้เพื่อนๆไปหายอดกฐินเองยอดผ้าป่าเองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ผมจะบอกเพื่อนนิดนึงนะครับผมจะทำคลิปวัดป่าเขาพุวันกฐินเนี่ย แยกออกเป็น2คลิปนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปแรกก็คือคลิปเป็นวิดีโอ คลิปที่2คลิปเป็นภาพถ่ายเพียงอย่างเดียวนะครับผมโอเคเพื่อนๆสุดท้ายนี้ถ้าผมถ่ายคลิปผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผมสวัสดีครับ